ตรงนี้เวลาปรับก็แล้วแต่การใช้งานเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเกิดแบบเราเกิดเราเอาเล่นเป็น rhythm แบบเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ ให้มันแบบยาวพอที่จะแบบไม่กวน สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Strymon El Capitan เวอร์ชันที่ สอง ครับ ถ้าเราจะพูดถึงเอฟเฟค Delay สักหนึ่งก้อนนะครับ ที่เป็นตัวเลือกของมือกีตาร์มากที่สุด แล้วก็ฮิตมากที่สุด ยอดขายขายดีที่สุด ขายดีจนกระทั่ง สิบ ปีแล้วเนี่ยเขาก็ยังขายดีอยู่เลยนะครับ นั่นก็ไม่พ้น Strymon El Capitan แน่นอน จนเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เขาได้มีการปรับโฉมขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นที่ สอง นะครับ แล้วก็มี detail อะไรขึ้นมา มีความสามารถขึ้นมารวมทั้งเสียงก็ดีขึ้นด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง Strymon El Capitan เวอร์ชันที่ สอง ตัวนี้กัน และก่อนอื่นครับเพื่อนๆ สำหรับคนที่สนใจอยากเรียนกีตาร์กับผมนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สออนไลน์แล้วนะครับ เป็นคอร์สแบบวิดีโอครับ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เนื้อหากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คลิป ความยาวกว่า หก ชั่วโมงนะครับ ในคอร์สนะครับ มีโน้ต มี tab ให้ครบจบได้ในวิดีโอ แล้วก็มีมุมมอง สาม มุมนะครับ เห็นทุกรายละเอียดการเล่นเลย เป็นคอร์สที่เกี่ยวกับ basic กีตาร์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฝึกกีตาร์ตั้งแต่เริ่มต้นอย่างถูกต้องแล้วก็อย่างรู้ทฤษฎีควบคู่ไปด้วย หรือแม้แต่กระทั่งน้องๆที่เรียนมัธยมอยู่แล้วอยากจะติวหรืออยากจะรู้ทฤษฎีเกี่ยวกับการเล่นบนกีตาร์เพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยดนตรีนะครับ คอร์สนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Basic Guitar Course by JakNatthaphon นะครับ เป็นคอร์สกลุ่มปิดนะครับ อยู่ใน Facebook นะครับ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ไม่มีหมดอายุด้วย และสำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาเต็มนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงนี้โปรโมชั่นลดนะครับ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับ สิบ คนแรก แคปหน้าจออันนี้มานะครับ ส่งมาให้ผมที่เพจทาง Facebook นะครับ รับส่วนลดพิเศษไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ฝากด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Channel JakNatthaphon ด้วยนะครับ เดี๋ยวครบ เจ็ดหมื่น Subscribe เมื่อไหร่ เราจะมาไลฟ์แจก เอฟเฟกต์แล้วก็กีตาร์กัน Strymon El Capitan นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ประเภท delay นะครับ ซึ่งจะเป็น delay อยู่ในตระกูลเทปนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นการจำลองแบบเทป delay นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็เกิดไม่ทันนะครับ ที่แบบจะได้เล่นของจริงนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเทป delay สักหนึ่งตัวเนี่ยราคาสูงมากๆ แล้วก็ใหญ่เทอะทะนะครับ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่นิยมมากๆในสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ได้ล้ำใช่ไหมครับ จนปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลมากๆนะครับ แล้ว Strymon เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของพวก Delay Reverb Modulation ต่างๆ ที่ให้เสียงที่มีคุณภาพมากๆ เพราะว่าหน่วยประมวลผลพวกชิป ดี เอส พี ของเขาเนี่ยก็คือ เป็นชิปที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยต้องยอมรับว่า Strymon เนี่ยจะเป็นแบรนด์หนึ่งที่ราคาสูง แต่ว่าในความที่มันราคาสูงเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยผมให้เบอร์หนึ่งในใจผมเลยนะครับ แล้วก็เกือบลืมบอกสำหรับ Strymon นะครับ ทุกรุ่นเลย ตัวแทนจัดจำหน่ายโดยตรงนะครับ CT Music นะครับ เดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากลองอยากไปสัมผัสนะครับ แวะเข้าไปลองได้ที่ CT Music เท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอบคุณ CT Music ด้วยครับ เช่นเคยเลยผมยืมเขามาด้วยความอยากลองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ผมว่าโห ผมชอบมากจริงๆกับเอฟเฟกต์ delay ตัวนี้นะครับ หน้าตาของมันเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นรุ่นแรกนะ ก็จะดูแบบเหมือนเดิมเลย เผลอๆกล่องเนี่ยอาจจะเป็นกล่องเดิมด้วยแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาเทียบกันนะครับ แต่สิ่งที่มันจะมีเพิ่มเนี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นไม้เด็ดของเขาเลยก็คือเรามาดูที่ knob ครับ เขาจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก knob นะครับที่ไว้ใช้หมุน ที่มัน add มาก็คือเนี่ยครับเป็น knob ที่เขียนว่าสปริงอ่าเท่ากับว่าในตัวนี้มี reverb ด้วย ถ้าเกิดใครลงทุนซื้อไปใช่ไหมครับ แล้วอยากประหยัดก็สามารถใช้ reverb spring reverb ได้เลย แล้วก็จะมีปุ่ม repeat มีปุ่ม tape age มีปุ่ม wow and flutter นะครับ แล้วก็มีปุ่ม time แล้วก็มีปุ่ม mix อ่าเดี๋ยวแต่ละปุ่มมันทำหน้าที่ยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีนึง แล้วก็จะมี toggle switch นะครับสองฝั่งอ่าไอพวกฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบเลือกสไตล์ delay ต่างๆ แบบเป็นซิงเกิลหรือว่าเป็นพวก dotted เล่นค่าส่วนโน้ตนะครับ ส่วนโหมดที่เป็น A B C พวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นค่า time นะครับ ซึ่งมันปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลย เดี๋ยวไว้เราค่อยมาพูดกัน แล้วก็ทางฝั่งปุ่มเหยียบเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี สอง ปุ่มครับ ก็คือปุ่มกด on off นะครับ ตรงนี้ฮะก็ไม่มีอะไร แล้วก็ปุ่ม tap delay ตรงนี้ tap ได้ ส่วนฟังก์ชันที่เป็น in out เขาก็จะมีให้ หนึ่ง in นะครับ แต่มันสามารถปรับเป็น in แบบ stereo ได้นะครับ บางทีที่ Effect เนี่ยหรือว่าที่ตู้แอมกีตาร์อะไรก็ตามที่เราต่อเนี่ยมันมี แอล อาร์ เราอาจจะเอาเข้า แอล อาร์ แต่ว่าต้องใช้สายที่มันแปลงแบบ mono to stereo นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็น toggle ให้เราเลือกได้ว่า เฮ้ย เนี่ยเราต่อ input อยู่เป็นแบบ mono หรือว่าเป็นแบบ stereo นะครับ ส่วนที่ output นะครับก็จะมี สอง output ก็คือมี แอล อาร์ เท่ากับตัวนี้มันเป็น stereo ได้ แล้วก็มีที่เป็น รู expansion นะครับ สามารถซื้อ foot switch มาเพิ่มเติมได้ และความพิเศษความขี้โกงก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อ foot switch มาเนี่ย ต่อเพิ่มเนี่ยเพื่อที่จะเปิดปิดเนี่ยเราสามารถเซฟ preset ได้ ซึ่งอีก preset หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตั้งไว้ให้เป็น Spring Reverb อย่างเดียว เวลาที่เราเล่นถ้าเราไม่ต้องการใช้ delay ใช่ไหมเราก็โกงเลยใช้ reverb จากมัน เราก็ไม่ต้องไปซื้อ reverb จากอีกก้อนหนึ่งหรือว่าเวลาเราอยากใช้ delay เราก็มาเหยียบที่ปุ่มหลักอ่าอันนี้ก็คือเป็น option ที่ผมคิดขึ้นมาเองว่าเฮ้ยนี่คือมันขี้โกงได้เลยใครอยากเปิด reverb ตลอดก็ไปซื้อ footswitch มาเพิ่มนะแล้วก็มาเซฟให้เป็นสอง preset ซะแล้วก็มีรู ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C นะครับ ซึ่งตรงนี้ในอนาคตมันอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ตลอด แล้วก็ ไฟก็เป็นอะแดปเตอร์เป็น เก้า โวลต์นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะให้อะแดปเตอร์มาด้วยนะ แล้วการใช้ delay เนี่ยเรานำมันมาใช้ประโยชน์ได้หลายแบบเลยในการสื่อสารเสียงออกไปนะครับ ในกรณีแรกก็อาจจะเอามาเล่นเป็นเหมือนแบบอ่า rhythm บางทีเราเล่น picking เราสามารถเปิด delay เบาๆเป็นมิติได้แบบนี้นะครับ สังเกตดูครับ มันได้ยิน delay อยู่นะ แต่ว่า delay เนี่ยมันอยู่เป็นมิตินะครับ เวลาเราเอามาเล่นแบบพวก rhythm picking อะไรแบบนี้มันก็จะดูให้ความแบบกังวานของเสียงกีตาร์ดี แต่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องระวังถ้าในการเล่น rhythm เป็นแบบสับสับคอร์ดอย่างเงี้ย มันก็จะอันตรายนิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยก็คือการแบบปรับ delay แบบเสียงแบบหลบๆอยู่ข้างหลังนะ หรือว่าเป็นการโซโล่อย่างโซโล่เสียง clean อย่างเงี้ยต้องการมี delay ให้มีมิตินิดนึงเสียงชุ่มฉ่ำนิดนึงแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเสียง delay อยู่ แต่ว่าก็ยังแบบไม่ได้กวนนะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะต้องมีเทคนิคการเล่น อย่างเช่นถ้าเกิดแบบเราดีดแรง delay มันจะออกมาดัง แต่ถ้าผมอยากซ่อนๆ ผมอาจจะดีดน้ำหนักมือเบา delay มันก็จะไม่ดังนะครับ อ่ะ ลองดูอีกที ตรงนี้ก็ต้องหัด control ด้วยนอกจากจะหัดปรับแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบโซโล่แบบ high gain เลย พวกนี้ก็ต้องใช้เสียง delay นะ ลองฟังกันดู สังเกตดูดีๆครับ มันมี delay นะ แต่ว่าด้วยแบบไอ้ Strymon เนี่ยมันดีมากๆ คือเสียง delay มันจะมีมิติที่เหมาะสมกับเสียงกีตาร์ เล่นยังไงก็ไม่กวนเนี่ย เพื่อนๆลองฟังดู เนี่ยนี่ก็คือแบบ ความที่ผมชอบมันมากๆเลย ก็เดี๋ยว <laughs> สาธิตไปหมดแล้วว่าหลักๆเราจะใช้ delay ได้กับอะไรบ้าง มาดูกันแต่ละปุ่มปรับยังไง ปุ่มแรกนะครับก็คือปุ่ม Mix Standard ทั่วไปอยู่แล้ว Mix ก็คือการปรับเป็น Dry Wet นะครับ Dry ก็คือแบบเสียงเสียงแห้งอะเสียงจริง Wet ก็คือเสียงเปียกก็คือเสียงที่มันเปิดเอฟเฟกต์เยอะถ้ามันมิดสุดด้ามเนี่ยก็คือโหมีแต่เสียง delay เลย เนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงจริงเลย จริงๆก็การปรับแบบนี้มันก็มีนะครับสำหรับบางคนที่เล่น ambient นะอย่างนี้เราก็ลองดูเอาตามความเหมาะสม ถ้าปรับแบบกำลังดีพอแบบได้อารมณ์ ถัดไปเลยก็คือปุ่ม time ปุ่ม time ก็เป็นการเร่ง ความเร็วความช้าของ delay เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับ ไอตัว tap เห็นไหมครับเห็นไหมพอผมปรับไปสุดเลย ไอตัว tap เนี่ยมันปุ๊บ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 รัวเลยก็คือ beat มันเร็วมาก หรือว่าเราจะค่อยๆก็ได้ อะไรแบบนี้มุดปรับประมาณนี้ time delay มันก็จะแบบ ตามเลย พวก time พวกนี้มันก็จะสัมพันธ์ครับ แบบว่าถ้าเกิดเราอยากจะเล่นพวก delay อะไรที่เป็นแบบลักษณะเอามาเล่น rhythm แบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปครับก็คือปุ่ม repeat อ่าเอาแบบที่ให้ใช้หลักๆก่อน ซึ่ง repeat เนี่ยมันก็คือเพิ่มความยาวของ delay นั่นแหละ เปิดสุดหาง delay มันก็ยาวครับ ไปเข้าห้องน้ำกลับมามันยัง <laughs> ไม่หมดเลยนะ ไอ repeat เนี่ย ตรงนี้เวลาปรับก็แล้วแต่การใช้งานเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเกิดแบบเราเกิดเราเอาเล่นเป็น rhythm แบบเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ ให้มันแบบยาวพอที่จะแบบไม่กวน ก็ยังพอได้ feel อยู่ฮะเพราะฉะนั้น สาม ปุ่มหลักๆที่มันสัมพันธ์กัน Mix Time Repeat ทีนี้หลักๆอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือมันมีสปริงมาให้ด้วย จริงๆมันแอบมี reverb แต่ผมขอปิด delay ก่อน เพื่อนๆจะได้ยินว่าเฮ้ยมันมี reverb มาให้อ่ะลองฟังดู นี่คือเสียง reverb แบบสปริง หรือผมปิดเลยมันก็จะไม่ได้ยิน reverb แห้งๆอ่ะ delay ก็ไม่มี เปิดมานิดนึง เปิดมาอีกนิด อ่าเงี้ยใช้กับ rhythm ก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราอยากแบบเปิด reverb ไว้ตลอดเผื่อบางทีเราไม่เหยียบ delay ใช่ไหมเราก็ซื้อ footswitch มาอีกอันหนึ่งเราก็ตั้งไว้ว่าเฮ้ย save preset ให้มันเป็นแค่ reverb อันนี้คือโคตรคุ้มนะครับ ส่วนปุ่มต่อไปครับก็คือมีปุ่ม Valve Flutter อ่าปุ่มเนี้ย อธิบายง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ ก็คือทำให้หาง delay เนี่ยขุ่นมากขุ่นน้อย หรือว่ามันเพี้ยนอ่ะเอาตอนนี้ผมกดปิดเพราะว่าผมต้องการให้ได้ยิน delay แบบ ค่อนข้างที่จะแบบธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติของมันเนี่ยจะมีความขุ่นๆ แล้วมีความแบบแตกๆนิดนึงด้วยซ้ำเพราะมันเป็นพวกแบบเทป echo นะ ทีนี้ผมขอเปิดดังๆเลยแล้วลองดูถ้าเกิดผมเปิดไอ้ปุ่มเนี้ยหมุนเนี้ยให้สุดเลย เห็นไหมครับ มันบิดหางเสียง อืมเนี่ยทีเนี้ยถ้าใช้งานจริงผมว่ามันก็ต้องแล้วแต่แนวแต่อย่างผมผมจะปิดเพราะว่าผมไม่ต้องการให้มันเพี้ยนขนาดนั้น หรือว่าเปิดไว้สักนิดนึง แล้วเราเล่นอาการเป็น feel แบบ ambient อย่างเงี้ย ส่วน Tape Edge เนี่ย ก็คือเสียง delay เนี่ยมันจะขุ่นมากขุ่นน้อยเอาเข้าใจง่ายๆสุดๆเลยอย่างสมมติเปิดไปให้เต็ม max เลยนะ ผมขอปิดไอ้ปุ่ม Valve Flutter ก่อนนะ เดี๋ยวจะตีกัน มันก็จะให้ feeling แบบ analog ได้เนี่ย ความคล้ายแบบ analog delay หน่อยอปรับตรงกลาง หรือเปิดขุ่นๆไปนะ แล้วก็แบบเปิด delay น้อยๆหน่อย มันจะเป็น feel แบบ มีความแบบ crunchy อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สุดท้ายครับ พวกข้างบนเนี่ยครับค่อยๆเขียน tape head เนี่ยมันก็คือเป็นการเล่นแบบในแบบรูปแบบต่างๆ สมมติผมปรับเป็น multi อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็น feel แบบ delay ที่เป็นแบบ dotted หน่อย สังเกตหาง delay ให้ดีมันจะมีความแบบตัวเหมือน dotted อะตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ตรง ตึมตะดึมตะดึมตะดึม อันนี้ก็เอาไว้เล่นลูกเล่นได้ ส่วนถ้าเป็นแบบซิงเกิลก็คือแบบปกติ หรือว่าเป็นแบบ fix เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบ character ของ delay ได้ ส่วนปุ่มโหมดเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของแบบมันจะมีค่าที่เขา fix tempo ไว้ต่างๆ แล้วเดี๋ยวถ้าเราลองสังเกตดูไหมครับ สมมุติปรับไปที่ Type A เนี่ยรัวละ เห็นไหมครับ เปลี่ยนละ หรือว่าปรับมาเป็น Type C ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะมีความช้าที่แตกต่าง ประมาณนี้นะครับกับการทดสอบ Strymon El Capistan นะครับในเวอร์ชันที่สองนะครับถือว่าเป็น delay หนึ่งตัวเลยที่มี character จัดจ้านมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความ Luxury ชอบความ High End ชอบตัวจบ นี่คือ delay อีกหนึ่งตัวนะครับที่สายบูติกชอบเล่นเอฟเฟกต์ก้อนควรจะต้องมีไว้ในครอบครองนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบสไตล์เทปเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นในรูปแบบดิจิตอลแล้วแต่ว่าโอ้โหมันจำลองมาได้ความขุ่นมัวได้ความวินเทจมากๆนะแล้วก็มีติดบอร์ดไว้ผมว่าใครๆเห็นก็โอ้ สุดยอดถือว่าเป็นตัวจริงของคนรักเอฟเฟกต์ก้อนนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ CT Music ด้วยนะครับให้หยิบยืมเอฟเฟกต์ตัวนี้มานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Channel ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคอร์สกีตาร์ออนไลน์ของผมนะครับเป็นแบบวิดีโอนะครับดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับความยาววิดีโอกว่าหกชั่วโมงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคลิปใครที่สนใจก็ทักมานะครับแล้วก็สิบคนแรกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแคปหน้าจอนี้แล้วทักมาหาผมที่เพจทาง Facebook ครับลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ